ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
มีความปิติ
สมกับที่เรารอคอยมา
ปลื้มปิติมาก
มันปิติที่ทุกอย่างมันสำเร็จ
ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสตรงนี้
ปลื้มมากๆเลยค่ะ
งดงามมากๆ
อิ่มใจที่ได้เห็น
เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา มูลนิธิบูรณพุทธได้เข้าร่วมพิธีประดิษฐาน พระประธานปางปฐมเทศนาเนื้อสัมฤทธิ์หน้าตัก 4 ศอก ณ วิหารศิริมหามงคล สำนักสงฆ์ถ้ำผาขาวคีรีวงกลด อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ โดยมีพระประสาทสารโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธี
อิ่มเอิบใจบางคนก็น้ำตาร่วงเลยนะฮะ
ตอนที่พระท่านเหมือนกับลอยจากฟ้าลงมาน้ำตาไหลด้วยความปิติ
รู้สึกมหัศจรรย์ทางใจและก็ปิติมากครับ
เป็นพระพุทธรูปแห่งกำลังศรัทธาครับ
ความสำเร็จตรงนี้เกิดขึ้นแล้ว
สำเร็จด้วยความศรัทธาค่ะ
สมกับที่พวกเราได้ตั้งใจ
ดีใจภาคภูมิใจมากเลยครับ
ในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 นี้นะครับ เราก็จะมีพิธีฉลองพระ และจะเป็นวันกฐินของทางวัดถ้ำผาขาวด้วย
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมบุญ
ขออนุโมทนากับทุกๆคนนะครับ